สวัสดีท่านผู้ชม ผมเนี่ย กินข้าวอิ่มแล้วก็เลยโอ้ถ้ามีขนม
กำลังนึกถึงอยู่
อร่อยๆสักอย่างหนึ่ง มากินน่าจะดี นึกเมื่อกี้นี่กินข้าวอิ่มนี่พี่เนี่ยนะเพิ่งจะกินข้าวอิ่มนี่ ไม่มีขนมแบบตามหลังมาเลย
ขนมตาลร้อนๆ
เดี๋ยวเช็คของก่อน
ให้ YouTube ดูดิ
อันนี้คืออะไรนี่
ขนมตาล
น้ำตาล
ขนมตาล
ทำเองเหรอ
นมตาล
แบบนั้นแบบใส่ครีมแบบนี้ใส่ใบตองดูดิ
ได้ไหมคะ
ใส่กล้องดูดิ
ทำเองเหรอ
ทำเองร้อนๆอุ่นๆอยู่
นี่สดๆใหม่ๆเลยนี่
ไม่
เอาตัวนี้นะ เดี๋ยวขอเช็คของอีกจักนิดนึง
มีสองอย่างนี่นะ
นี่นะอะไรนี่
ไข่จระเข้
ไก่ห่านนี่ไม่ใช่ไก่จระเข้เหรอ จระเข้น่าจะใหญ่กว่านี้นะ
ครบเนาะ ไข่จระเข้ก็มี
ทำไมมันดูหลอดๆไปวะนะวันนี้
มันรอของมันขึ้นนะ
มันขี่รถไปกระแทกไปกระแทกมามันเลยเล็กลงหรือเปล่านี่ ปกติมันลูกใหญ่นะ วันนี้เราหดตัวหรือเปล่านี่
อันนี้หดตัว
สองอย่างเท่าไรนี่
30
30ขออนุญาตจ่ายแบงค์หมื่นได้ไหม
มันหดตัวไปตามเชษฐา
อย่าไปพูดถึงเขาเขาดีอยู่แล้ว
ไอ้เชษฐาพาหดตัว
ไม่รู้จะกินอะไรแต่ละวัน
จ่าย40 บาททอนมา50
เชษฐาพาหดตัว
อย่าบอกนะว่าไม่มีตอน
มีลูกเล็ก
นึกอยากกินขนมก็ขนมมาขายเลยนี่ เพิ่งกินข้าวอิ่ม
ดวงดีเนาะ คนดวงดีเนาะ
นึกอยากกินนมเพราะว่า
ทำดีไงนึกเอาเงินนึกเอาเงินเอาทองมั้งนี่
เมื่อกี้นี่กินข้าวอิ่มแล้วโอ้มันไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่
นึกเอารางวัลที่หนึ่งบ้างดีเนาะ
มันไม่ใช่
ข้าวมันไม่อร่อย ก็เลยอยากกินขนม แม่ค้าก็เลยมาเลย
นึกเอาเงินเอาทองเนอะ
ผมก็เลยโอ้ดีใจมากเลยที่มีขนมมาขาย
นึกเอารางวัลที่หนึ่งนู่น
ไม่รู้มีอะไรดลจิตดลใจให้แม่ค้ามาช่วงบ่ายปกติไม่เคยเห็น
ไม่เห็น
ปกติผมก็ไม่เคยนึกอยากกินขนม
นะ
ใช่ กินข้าวอิ่มผมก็อิ่มเลย
ก็พอดี ไอ้หนุ่มมันบอกว่ากินข้าวอิ่มแล้วมาทำไมอยู่หรอ แล้วบอกว่าไปเผื่อเขาอยาก
อยากอยู่พอดีเลยขอบคุณมากที่มา พอดีว่าเมื่อกี้กินข้าวส้มตำนะทุกท่าน กินส้มตำกินอะไรแบบเบื่อแล้วก็เลยแบบอู้อยากกินอย่างอื่นบ้าง กินไม่ค่อยแบบเต็มคอเต็มปากเท่าไหร่ เพราะว่ามันกินบ่อยแล้วเนาะส้มตำวันนี้ นี่ทุกท่าน กินขนมน้ำตาลบ่ขนมตาล
ขนมตาล
ขนมตาล
พูดก็ไม่ถูกเนาะ
ขนมตาลทุกท่าน ลุงเลือกกินไหม เอาเลยนะ จกเอา
เดี๋ยว
อร่อยมากเลยเอาอีกป่ะ
บอกให้เจ้านะ ให้เจ้ากินเลย
ไรอยู่นี่ มันชื่ออะไรหมาตัวนี้นี่ หมาตัวเมียนี่ นะลุงเลื่อนมันซื้อยังหมาตัวนี้นี่
มาไปแล้ว
หมาตัวนี้เนี่ย
เอามาเลยไหม
หมามันชื่อยัง
ยา
ชื่อยา ยา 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 ยาเข้ามา หมาตัวนี้มันเหมือนแบบมันมีปัญหากับผมตลอดนะท่านเหมือนมันสงสัยอยู่ตลอด หนูอยากกินด้วยเหรอกะ เดี๋ยวชิมก่อน อ่ะ ให้แล้ว ช่วยทำงานนะเข้าใจไหมอ่ะ หมาตัวนี้แหละมันมานอนเฝ้า มันมานอนเฝ้าอยู่ตลอดเวลาทำงาน เหมือนสนิทสนมกันมาแต่นานเนิ่น
อร่อยแล้วดำ
แบ่งกัน
ชิมดิ
เอาไปเลย
อันเดียวไม่เอาหมด
เอายังอันนี้วางไว้ก่อน ยัง เข้าใจไหมยา
ขนมตาล20เลยเหรอ
อ่ะ ร้อนๆเลยเพิ่งจะทำเนี่ย ยังอุ่นๆอยู่เลย อร่อยเปล่า กินแล้วช่วยงานนะ พอแล้วหมานะ อย่ากินเยอะไว้คนบ้าง เข้าใจไหม นี่หมาชาวบ้านนะท่านชอบมันนอนเฝ้า หมากินเงาะไหม ไม่กิน
กิน เรือ
กินไหมเงาะนะ
อุ้ยอย่าให้หมากินดิ
มันไม่กินไง เป็นหมาเนาะเขาไม่กินเงาะกัน บอกแล้วไม่เชื่อ ถ้าหมากินเงาะก็คงจะไม่ใช่แล้ว
พี่ยุทธนะ
ฝากไว้ที่นี่ครับผมสวัสดีครับ